จิตของคุณเป็นอิสระไหม ไม่อิสระแล้วมันจะไปพ้นทุกข์ได้ไง การพ้นทุกข์คือการที่จิตเป็นอิสระ ปราศจากการถูกครอบงำด้วยอิทธิพลใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะรูปจะนามจะสิ่งแวดล้อมจะอะไรก็แล้วแต่ นี่แหละคือสภาวะนิพพาน คือจิตที่เป็นอิสระปราศจากการถูกครอบงำโดยสิ่งใดๆทั้งสิ้น เพราะแม้กระทั่งธรรมะยังต้องทิ้งเลยอ่ะ แล้วเราไปยึดอะไรอ่ะทุกวันนี้เห็นทะเลาะกันใหญ่เลยนะ แบกพระไตรปิฎกมางัดกันเลย อีกคนหนึ่งงัดพระอภิธรรมอนัตตาอีกคนหนึ่งงัดพระสูตรอัตตา อ่ะแล้วตกเอาไงกันแน่วะ ฉันก็พระไตรปิฎกเหมือนกันแกก็พระไตรปิฎกเหมือนกันเล่มเดียวกันด้วย ชุดเดียวกันด้วย เป็นเพราะเรามันไม่เข้าใจไงคือเราโดนไอ้พวกภาษาเนี่ย mislead อ่ะ mislead คือนำเราไปสู่ทางที่เข้าใจเขว เข้าใจไม่ถูกต้อง ธรรมะก็อีกอ่ะมันก็เป็นเพียงแค่อะไรอีกอ่ะเครื่องมือ ที่จะทำให้เราสู่ความเป็นธรรมชาติที่เป็นอิสระ แท้ๆของธรรมชาติ ถ้าไม่มีธรรมะเราก็สู่ไอ้ตัวธรรมชาติไม่ได้ แล้ว แต่พอ คุณอาศัยธรรมะไปถึงตรงนั้นแล้วคุณก็ยังแบกธรรมะอยู่อย่างนั้นน่ะ <laughs> แล้วเมื่อไหร่มันจะหลุดพ้นล่ะ นี่ต้องเข้าใจนะถ้าไม่เข้าใจเนี่ยโอ้โหอีกนานกว่าเราจะค้นพบความจริง พระพุทธองค์มา ก็มาเพื่อมาสอนว่านะ เมื่อก่อน ไม่มีธรรมะ ก็ไม่มีอนัตตามีแต่อัตตาแต่เป็นเพราะการมีอัตตาทำให้เรายึดติดในอัตตาการยึดติดในอัตตาก็ทำให้ทุกข์เพราะฉะนั้นก็มาสอนเรื่องอนัตตาเพื่อแกจะได้ไม่ต้องอะไรอ่ะยึดติด แต่การที่ไม่ต้องยึดติดไม่ใช่หมายความว่าในกรในขอ ลูกพ่อแม่สามีภรรยาไม่มีอยู่ไม่ใช่มันก็ยังมีอยู่ของมันครบถ้วนแหละ จะไม่มีอยู่ได้ยังไงอ่ะ พระพุทธองค์ถึงได้เปล่งวาจาอยู่ในพระสูตรหนึ่งว่าธรรมะแท้ๆไม่อาจ บรรยายออกมาเป็นคำพูดได้ เพราะคุณจะไปบอกว่านี่ไม่ใช่สามีฉัน มันก็ไม่ได้ จะว่าเป็นสามีฉันมันก็อะไรอ่ะไม่ได้ ก็มันก็คือเช่นนั้นเอง ก็เหมือนกับวันนี้คุณมาเรียนที่นี่ขับรถมาป่ะ ถ้าคุณขับรถมาถามว่ารถตกลงรถยนต์ที่คุณขับมามีอยู่ป่ะ รถยนต์อ่ะมีไหม ถ้าคุณบอกว่ามีชี้ให้ผมดูหน่อยเดี๋ยวรถยนต์อยู่ไหนอ่ะ คันที่คุณขับมา ชี้ให้พวกเราดูหน่อย คุณชี้ไปทุกส่วนของรถยนต์ก็ไม่มีรถยนต์เพราะนี่คืออะไรอ่ะประตูนี่คือหน้าต่างพวงมาลัยเบาะเครื่องยนต์ ห้ามล้อแล้วก็ว่ากันไปเรื่อยตรงไหนว่ารถยนต์ เพราะรถยนต์ไม่มี หาจนตายก็ไม่มีรถยนต์ ทีนี้จะว่าไม่มีรถยนต์ แล้วคุณขับมาได้ไงอ่ะจากบ้านมาถึงที่นี่ ถ้าคุณไม่อาศัยสิ่งหนึ่งที่เรียกว่ารถยนต์แล้วคุณขับมาได้ไง เพราะรถยนต์มันก็ต้องอะไรอ่ะมีอยู่ใช่ไหมเพราะระหว่างมีอยู่กับไม่มีอยู่ก็คืออะไรอ่ะ สิ่งเดียวกันนั่นแหละ เพียงแต่มาพูดกันคนละสถานะ ธรรมะแท้จริงอะไรอ่ะ พูดออกมาไม่ได้ต้องเข้าใจเอง ใครจะว่ารถยนต์มีอยู่ฉันก็เข้าใจ ใครจะว่ารถยนต์ไม่มีอยู่ฉันก็เข้าใจ คุณเข้าใจทั้งสองด้านถามว่าแล้วคุณเอาทุกข์มาจากไหนอ่ะ เป็นเพราะคุณไม่เข้าใจสองด้านนี่สิคืออะไรคือทุกข์แหละ แล้วก็ เอาแค่เข้าใจด้านเดียวไปทะเลาะกับความเข้าใจของอีกด้านหนึ่ง ทะเลาะกันแหลกเลย เพราะฉะนั้นมีมันก็อยู่ภายใต้ความ ไม่มี ไม่มีมันก็อยู่ภายใต้ความมีจะว่ามีและไม่มีมันก็อยู่อะไรอ่ะก็อยู่ที่เดียวกัน ตลอดเวลา24ชั่วโมงเลยไม่ห่างเหินจากกันเลยระหว่างมีกับไม่มี ห้องนี้สว่างถ้าคุณปิดไฟพวกมันก็มืด มืดกับสว่างมันก็อยู่ที่เดียวกันอยู่ด้วยกันตลอดเวลา24ชั่วโมง ไม่มีการบอกว่า นี่คือสว่างนี่คือมืดแต่เป็นเพราะมนุษย์เราต้องการสื่อสารว่าสภาวะอย่างเงี้ยเรียกว่าสว่างสภาวะอย่างเงี้ยเรียกว่ามืดเราเลยไปตั้งศัพท์ว่ามีมืดมีสว่างมันจะสื่อสารไม่รู้เรื่อง เมื่อไหร่คุณอยากจะให้ความมืดหายไปก็เพียงแต่อะไรอ่ะเปิดสวิตช์ไฟมันก็สว่างก็มาแล้วไม่ต้องไปบอกความมืดจ๋าเองออกไปข้าไม่ ต้องการเอง ต้องไหมไม่ต้อง ก็มันอยู่ที่เดียวกันเรียบร้อยอ่ะ24ชั่วโมงอยู่แล้วเปิดสวิตช์ไฟพวกมืดก็หายไป สว่างถ้าคุณไปปิดสวิตช์ไฟพวกมืดมันก็อะไรอ่ะมา อัตโนมัติอีกเหมือนกัน24ชั่วโมงเพราะมืดและสว่างก็คืออะไรอ่ะ สิ่งเดียวกันอ่ะ แต่คุณมานั่งทะเลาะว่าคนละสิ่ง พอคุณมานั่งทะเลาะกันคนละสิ่งคุณก็เป็นนิพพานไม่ได้ <laughs> เพราะนิพพานไม่มีแบ่งแยก ไม่มีแบ่งแยกว่านี่บุญนี่บาปนี่ดีนี่ชั่วไอ้นั่นคือหนทางปฏิบัติไปสู่นิพพาน คนละอย่างกันนะหนทางปฏิบัติไปสู่นิพพานตัวนิพพานแท้ๆไม่มีบุญไม่มีบาปไม่มีดีไม่มีชั่วอะไรขึ้น แล้วคุณไปหลงต่างหาก เนี่ยหลงพวกคำพูดภาษาทั้งนั้น เพราะรีบทำความเข้าใจใหม่เพื่อว่าการปฏิบัติของเราจะได้รัดสั้นเร็ว นะแล้วบางคนอาจจะอายุเยอะแล้วถ้าขืนยังไปอ้อมอยู่อย่างนั้นอ่ะ อ้อมอยู่อย่างนั้นอ่ะนะ ตายซะก่อน พอตายซะก่อนเสียดายนะ เกิดเป็นมนุษย์นั้นแสนยากนะ แล้วจะบรรลุธรรมจริงๆต้องบรรลุในโลกมนุษย์นี้ นะถึงแม้พวกอนาคามีจะไปบรรลุชั้นสุทธาวาสเอ็นอีกเรื่องนี้น้อยเคสเราเอา general case general case เนี่ยจะบรรลุธรรมต้องมาบรรลุที่โลกมนุษย์เท่านั้นแม้กระทั่งการตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บนชั้นสุทธาวาสหรืออนาคามีก็ยังตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้ มีแต่ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ได้แต่ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้ที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้ต้องมาอยู่ในโลกมนุษย์เท่านั้น เพราะโลกมนุษย์ เป็นคลื่นความถี่ที่หลากหลาย มีสารพัดความถี่ตั้งแต่ zero จนถึง infinity ต่างกับโลกอื่น โลกอื่นนั้นความถี่มีเฉพาะความถี่ของมันตามเลเวลของมัน เช่นสวรรค์6ชั้นแต่ละชั้นความถี่ก็ไม่เหมือนกัน นะเพราะความสุขจึงไล่กันต่างกันอะไรพวกนี้นะ แต่มนุษย์เราเนี่ยสารพัดความถี่เพราะ พระพุทธเจ้าในฐานะเป็นสัพพัญญูผู้รู้แจ้งโลกทั้งหลาย จึงต้องมาตรัสรู้บนโลกมนุษย์ ที่มีสารพัดความถี่ จะได้สัพพัญญูไงจะได้รู้แจ้งทั้งหมด ไม่งั้นรู้แจ้งไม่ได้ ขืนไปตรัสรู้บนสวรรค์แกก็รู้เฉพาะสิ่งแวดล้อมบนสวรรค์อย่างอื่นไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไปตรัสรู้ชั้นสุทธาวาสแกก็ตรัสรู้อยู่ในฌาน ไม่ได้อะไร แต่ตรัสรู้บนโลกมนุษย์นี้อะไรอ่ะมีตั้งแต่คนดีสุดยันคนชั่วสุด ขนาดเราดีอย่างนี้มันยังมาด่าเราเลย ดูมันสิ <laughs> คุณต้องฟันฝ่าอุปสรรคในโลกมนุษย์เหล่านี้ ผ่านให้จงได้ ไม่งั้นตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ ตรัสรู้ได้เฉพาะบนโลกมนุษย์เท่านั้น นะไม่งงนะ เพราะฉะนั้นต้อง